สบายดีสบายดีบิตรทุกคนเมื่อนี้วันที่สองเดือนซีปีสองพันเก้าสามรถยกรถด,ด้ามน้อยเทเพิ่มสับซิง่งนะครหลวงเวียงจันทร์พวกเขามาขับใสลูกค้าอยู่ดิอางบ้านนี่อย่างนี้อ่าบ้านอย่างนอกอา,อาบนพนเนาบนพนเนา <laughs> ลืมวดซื้อบ้านซื้อเมืองไปเบื่อละอ่ามาเห็ดอยู่บ้านบนพานาวเจา้เอาออเมื่อนี้มันเป็นวันเกิดของลูก้ายกบซ้ำนี่นะเนี่ยเพื่อนขับรถยกอยู่นี่เด้ขนาดวันเกิดเพื่อนเพื่อนยังมาเห็ดเรียกซอยพอหาเงินซอยพอเลียงน้องซอยกันเออคำคูนคำคูนเด้อลูกเด้อญงสูงไงสูงเป็นคนโม่ผู้ดีความเจ็บจะได้ความไข่จะม่โชคหมานโชคหมานพ่อแม่เด้อลูกเด้อคำคูนพ่อแม่ดเด้อออ ให้ลูกเป็นคนดีของสังคมให้มีแต่คนหักคนหอมคนนิยมสมชอบลูกเดอ้อลูกเอ้ยคำโคลนคำโคนเด้อก้าวหน้านาหนนะที่เลียกงานเลือกเกิดบอได้เลือกที่จะเฮ็ดตีได้ลูกเอ้ยเป็นลูกของพอ่อเป็นลูกของกรรมกรก็ต้องได้สู้ได้ชนลูกเอ้ยอดทนอดทนเพื่ออนาคตเพื่อลูกได้เป็นแ่าแก่ได้ลูกเอ้ยเนี่ยเฮ็ดได้เด้อเจ้าโบวาเลียกน้อยเลียกใหญ่เลียกขับเลียกแคบนี่รดน้อย,น,อยนี่เฮ็ดได้เบิดนี่ ลงลงคุมเสาลงเหยีงบอนครับบอนแคบเนี่ยเฮ็ดได้เบิดเจา้าเนี่ยอันนี้โธมครับโธมคุโมโธม,มตีนเสาต่อหม้ออันนี้นะเนี่ยใครมีเบี้ยงไอเฮ็ดโทรมาลงกันเนาะง่ายๆตกลงกันละแมนเฮ็ดเลย020 550 4งศ9นเบอร์นี้มีวัสดับและโทรเด้อและอีกเบอร์หนึ่งนี่น้ำรถนี่020 988 9777นยาแปดแปดเก้ 4, ทางวัสดับและโทรเส้นเดียวกัน ใครี่ทรงคลิปนี้โพสนี้ฝากดไลค์กดแชร์เด้อเจ้าเลยลทรายโกบนะขอขอบใจนี่รถน,น้อยนี่สารพัดพิษพวกเขามีทางรถจกน้อยและรถด,ดามน้อยเด้อคอยบริการพวกทานเห็ดอย่างก็ได้เมียนขี้ยอกขี้เนื้อมางเหือนมางซานปับหน้าดินคุดคุมต่างๆสะน้อยสะใหญ่เห็นได้เบิดเจ้าเนแล้วพวกเฮา,า,ายังมีบวง 80, โกยทรายบวงแปดิบ่มีแค้ว มีบวง30เซนเจาหาเซนพุดทอน้าวางท่อน้าได้เบิดเน่แล้วยังมีที่สำคัญสุดละแมนมีหัวแยกหัวแยกสีมังแยกพื้นเนาะแยกคานแยกเสาแยกตีนเสาอเออเขาเอิ่นว่าหัวยังหัวแบกเกอร์ว่ะอันนั้นนะ่ะแยกแตกแตกแตกแก้อนก้อนหินใหญ่แตกสั่วดนแหละโอวมาล้มกันเนาะง่ายๆต้องล้มกันละแมนเห็นเลย ไปดิโซงคลิปนี้โพสต์นี้ฝากกูไล์กดแชร์เด้อเจ้าข,ขอบใจ <laughs>